สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับ นี่เป็นถั่วฝักยาวชุดใหม่นะ มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นครับ กำลังงามเลยครับ ทีแรกนึกว่าจะไม่รอด เพราะใบเขาเป็นจุดขาวๆ แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็รดน้ำปกติ แล้วพอใบใหม่มาก็ดีขึ้นแล้วครับ ใบใหม่มาก็งาม ชุดเก่าหมดอายุขัยแล้วครับ ได้กินไปพอสมควรอยู่ พอเขาเริ่มเรารู้ว่าเขาเริ่มแก่เราก็จะ ปลูกทดแทนขึ้นมาเลย อย่าลืมนะเพื่อนๆ ถ้ามีที่ก็ลองปลูกดูนะ ใช้ที่ไม่เยอะหรอก ถั่วฝักยาวนี่เป็นอะไรที่สารเคมีเยอะมากเลย ถ้าเราปลูกเองก็จะดีนะครับ กำลังงามอีกไม่นานก็น่าจะออกดอกนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่าเขาออกดอกเมื่อไหร่แล้วก็ อัปเดตให้ดูใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ